ทั่วโลกต่างจับตามองเมื่อเกิดเหตุการณ์พลิกโผครั้งใหญ่ในวงการทหารระหว่างประเทศ หลังจากที่สหรัฐอเมริกาได้ประกาศ ชะลอ การส่งมอบเครื่องบินรบ F-16 ให้กับยูเครนท่ามกลางความขัดแย้งกับรัสเซียล่าสุดกลับมีรายงานด่วนออกมาว่าเครื่องบินรบ F-16AM ชุดหนึ่งได้เดินทางถึงประเทศไทยเรียบร้อยแล้ว ข่าวนี้กลายเป็นกระแสร้อนแรงทั้งในโลกออนไลน์และสื่อสากล เพราะมันไม่ใช่เพียงการซื้อขายธรรมดา แต่เป็นสัญญาณสำคัญของการเปลี่ยนขั้วอำนาจทางทหารในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จุดเปลี่ยนสำคัญของสหรัฐ ก่อนหน้านี้รัฐบาลสหรัฐและชาติพันธมิตรเนโตมีแผนชัดเจนที่จะส่ง F-16 ให้กับกองทัพอากาศยูเครนเพื่อใช้ในการป้องกันประเทศจากการโจมตีของรัสเซียแต่แล้วกลับมีข่าวออกมาว่าการส่งมอบดังกล่าวถูกชะลอไม่มีกำหนด โดยอ้างเหตุผลด้านความพร้อมทางเทคนิคและความเสี่ยงที่จะทำให้สถานการณ์ในยุโรปตะวันออกร้อนแรงยิ่งขึ้น แต่สิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดคือ F-16 รุ่นเดียวกันกลับปรากฏชื่อ ประเทศไทย เป็นประเทศผู้รับแทน รายงานจากสื่ออเมริกันหลายแห่งระบุว่าเครื่อง f-16AM ชุดนี้เป็นรุ่นที่ผ่านการปรับปรุงระบบอาวุธใหม่ล่าสุดและถูกจัดเตรียมไว้อย่างสมบูรณ์พร้อมปฏิบัติการ ทำไม f-16AM ถึงสำคัญต่อไทย ประเทศไทยถือเป็นหนึ่งในประเทศที่ใช้เครื่องบิน F-16 มานานหลายทศวรรษตั้งแต่รุ่น A B จนถึงรุ่นล่าสุดที่กองทัพอากาศใช้อยู่ในปัจจุบันแต่ f-16AM ที่เพิ่งเดินทางมาถึงครั้งนี้มีความแตกต่างจากรุ่นก่อนอย่างชัดเจน เพราะมันผ่านการอัปเกรดระบบอิเล็กทรอนิกส์ระบบเรดาร์ AESA รุ่นใหม่รวมถึงระบบอาวุธที่สามารถใช้รวมกับจรวด M120 น้ำรอมและอาวุธนำวิถี JDAM ได้ นั่นหมายความว่าเครื่องบินรบรุ่นใหม่นี้จะช่วยเพิ่มขีดความสามารถให้กองทัพอากาศไทยในระดับที่เทียบเท่าประเทศมหาอำนาจทางทหารในภูมิภาค เบื้องหลังข้อตกลงลับไทย สหรัฐ แม้รัฐบาลไทยจะยังไม่ออกแถลงการอย่างเป็นทางการแต่มีรายงานจากแหล่งข่าวทางการทหารภายในว่าการจัดซื้อครั้งนี้เป็นผลจากข้อตกลงลับที่ดำเนินมาตั้งแต่ต้นปี 2024 โดยไทยได้แสดงความพร้อมในการจัดสรรงบประมาณและการปรับปรุงฐานทัพอากาศเพื่อรองรับ F-16 รุ่นใหม่ ที่น่าสนใจคือสหรัฐได้เลือกไทยเป็นพันธมิตรทางยุทธศาสตร์หลักในภูมิภาคหลังจากความสัมพันธ์ระหว่างจีนและหลายประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เริ่มซับซ้อนมากขึ้นการมอบ f-16AM ให้ไทยในช่วงเวลานี้จึงถูกมองว่าเป็นการส่งสัญญาณเชิงยุทธศาสตร์อย่างชัดเจน การมาถึงของ f-16AM บรรยากาศสุดตื่นเต้น เมื่อเครื่องบินรบ f-16AM ลำแรกแตะรันเวย์ฐานทัพอากาศในภาคตะวันออกของประเทศไทย ภาพดังกล่าวถูกเผยแพร่ในโลกออนไลน์อย่างรวดเร็วเสียงคำรามของเครื่องยนต์ Pratt Whitney F100 ดังสะเทือนทั่วพื้นที่ขณะที่เจ้าหน้าที่ทหารระดับสูงของไทยเดินทางมาต้อนรับด้วยความภาคภูมิใจ แหล่งข่าวภายในเผยว่าเครื่องบินชุดแรกนี้มีจำนวน 4 ลำจากทั้งหมด 12 ลำที่จะทยอยส่งมอบภายในปี 2026 และทุกลำจะถูกติดตั้งระบบควบคุมการบินดิจิทัลเต็มรูปแบบพร้อมระบบสื่อสารเข้ารหัสที่สามารถเชื่อมต่อกับกองกำลังพันธมิตรในภูมิภาคได้ ปฏิกิริยาจากนานาชาติ หลังจากข่าวแพร่สะพัดออกไปหลายประเทศเริ่มแสดงท่าทีที่แตกต่างกันรัสเซียออกมาเตือนว่าการเพิ่มขีดความสามารถของกองทัพอากาศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อาจทำให้ความสมดุลทางทหารเปลี่ยนแปลง ขณะที่สื่อจากจีนรายงานว่าการมอบ F-16 ให้ไทยในช่วงเวลานี้เป็นการเคลื่อนไหวที่อาจกระทบต่อเสถียรภาพในภูมิภาคโดยตรง แต่ฝั่งตะวันตกกลับชื่นชมโดยเฉพาะนักวิเคราะห์จากสหรัฐและญี่ปุ่นที่มองว